สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะมาพบกับคนเก่าคนเดิมตีที่เก่าเวลาเดิมเป็นข้าวแลงคือเก่าเนาะ มาจ้ามากินนำกันกันวันนี้จะเป็นเมนูพิเศษแด่จักหน่อยเนาะคือจะเป็นเมนูแบบ ตำถาดนะจ๊ะจะมีหลายอย่างอยู่ละจ้ะเนี่ยมีตีนไก่จ้ะ <laughs> มีตำตีนนะคะวันนี้ตำตีนไก่ <laughs> จะมีเห็ดด้วยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ จะมีเห็ดเข็มทองค่ะนี่ค่ะ เห็ดเข็มทอง มีตีนไก่จะเป็นตำถาดนะคะ วันนี้นี่ค่ะ หลายอย่างเลยค่ะ มีข้าวโพดด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ข้าวโพดผักก็จะมีแต่ผักกาดขาว แล้วก็ผักบุ้งอะค่ะว่ามากินกันเลยนะคะ วันนี้ หิวข้าวคือเก่านั่นแหละจ้ะเพราะว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้อาจจะมาสภาพบ่เต็ม อาจจะบ่นั่นปานใดเพราะว่าตอนมาฮอดตอนแลงก็ไปเก็บผักบุ้งเนี่ยค่ะ ผักบุ้งค่ะ งามงามอะค่ะอวบๆเลยค่ะ เห็นผักบุ้งอะก็เลยว่าเอามากินกับตำถาดตอนแลงเนี่ยค่ะ เอามาเลยยะน้ำลายแตกมาเด้อจ้ามากินนำกันเด้อจ้า อาจ้า เดี๋ยวก่อนนะคะซิมซิมมึงก่อนเนาะว่าจะเป็นรสชาติแบบใด มาจ้ากินนำกันจ้า ก่อนจะกินก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ นะคะตอนกินจะไม่พูดเยอะนะคะ เพราะว่าตอนกินเขาว่าไม่ให้พูด พูดมันจะพูดไม่ชัดอาจารย์เพิ่นว่า มาจ้ามากินด้วยกันค่ะ ลงมือเลยนะคะใส่มือนะคะวันนี้ ใส่มือเหมือนเดิมแล้วค่ะ เข็มค่ะ เข็มทอง เราลวกก่อน จุ ค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อือหือ ผักบุ้งค่ะ นี่ค่ะ
ผมก็ได้เงี้ยเดียว ตะกี้จักปีแล้ว ถ้าว่าตะกี้
เ
ข้าวโพดค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ตีนไก่ค่ะ นี่ก่อนนะคะ อร่อยค่ะ
ฟันหนาวเลย
มันนี่เป็น คือว่าเอาใส่กระเพาะมันบ่
อร่อยจริงๆค่ะวันนี้
ใส่กระเพาะ เพาะต้นกล้าน่ะ
ตัวนี้เขาหยอดง่ายจากเขานะ มันนี่เป็น เดี๋ยวจดไปนะ เขาว่าไม่ดีก็พาดำไป
มันเขียวเลยใช่เหรอ
มันเป็นระยะตอนนั้น มันยิง
วันนี้ให้ดีก่อนก็ผิดเนาะ ก็กว่าไง
เขาบ่ได้กว่าบอกกันอยู่ในไหน
ไม่บอกมันนะ ไม่บอกมันไปบอกมัน
เห็ดเข็มทองค่ะ
โอ้ย บ่ต้องเลย
ไอ้พวกยาพอเลย
ว่าต้องฝากกันนะ มันก็เลยบอกกับเพื่อนนั่น
เอาเลย ตอนมือโตเลยเดี๋ยว
ค่ะ ข้าวโพด
เจ้าเขาทำเสียแล้วเนาะ เจ้า
บ่ ไปขอทำเสีย เดี๋ยวปากเอา
ฉีดยาขยาย
โอ้ แถวนี้แหละ มันมีแถวไหวอยู่เลย
กินบ่
อร่อยค่ะ
ด้วย
โอ้ย มันบ่หรอก
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เรื่องแต่ว่า
อร่อยมากเลยค่ะ ผักบุ้งนะคะ
เราบอกกันแล้ว
ค่ะ อร่อยค่ะ
เมาอยู่หัว
แต่มันเมาแล้ว
เมาเหล้า
ตีนไก่ค่ะ แน่นเลยนะคะ
ไว้หา ไว้หารถนั่น
ไม่เกรงใจแล้ว
ไม่หากูอยู่
โอ้ย คืออ่อนอยู่
เราอยู่ใจเงี้ย
ตีนไก่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อันเนี้ย
เฮ้ย มันดีเราเฟซบุ๊ก ยูทูบเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้วะ
ตั้งใจทำเต็มที่เลยนะคะ วันเนี้ย
มันมีโทรศัพท์
ตำตีนไก่ ตำถาดค่ะ ใส่หลายอย่าง ใส่เส้นเล็ก
โอ้ ติ๊กต็อกนี่
บ่ได้พอ อีหลีเนี่ย บ่ได้พอ แต่พูดอะไม่เห็นแล้ว
ไปมีนะ
ดูไม่เห็นแล้วตอนนี้นะ เดี๋ยวเราก็มาดำ
มันดับบ่ได้แล้วนี่นะ
มาดับทำมันเนี่ย
มาค่ะ
เราก็ยกไปได้เลย
มากินด้วยกันค่ะ
ไปยังไงกูแล้ว ไปแล้วก็ ไอ้สดด้วย
มันเป็นผักนะคะ
นี่ลูกพวกแรกเลย
เออ เนี่ย
ไอ้สดด้วย
ไอ้สดด้วยกันเนี่ยลูกตัวแรก
ผักบุ้ง ตำใส่กันเลยค่ะ
นี่ตัวคนเดียวมาลองหา
สุดยอดเลยนะคะ วันนี้ ไม่เผ็ดสักเท่าไหร่
กันอยู่ที่
อืม
กันเลยเนี่ย
ติ๊กต็อกมันเป็นสิล่ะ
อันนี้ได้สดได้หรอ
อ่ะ
สดนั่นแหละคือตัว
มะเขือเทศ
ไอ้โง่ยังแอบมันไหลยังเด็ก
อืม
หลายนะได้กูละ
โอ้ย
ค่ะ
นั่นแหละ กับตีไก่
โอเค
อืม อร่อยค่ะ
แกงคน
กับติ๊กต็อกนี่หมู
โอ้ตอนมันแต่ง
เอาแต่เอาเอง
คนยังวะ
จากคนไกลไปที
เอาไปนี่
อืม
ไหนไปเลยเนี่ย
ตามผักค่ะ ข้าวผักกับขาว
คือมันนี่ไปเฮ็ดงานอยู่ไสถามนะ ถาม
หอมแก้วด้วย
ผมเห็นงานเป็นฟัง
อืม
กี่โมงครับอันดับ
กรอบจริงๆแล้วค่ะ
เราไปแรกแล้วผมว่า
อร่อย
ครับ
อืม
ก็จะสมรสกับติดตั้งหลักตั้งเช็คระยะทางเช็คระยะ
อืม
ของแม่เป็นวันเทียแต่ว่าเครื่องไม่
ของแซ่บเลยค่ะ
เออพอขายได้ขายไป
ว่าขายมันขายต่างหากผมขาย
ส่วนขายอะ
ของผมมีเป็นอะไรขายอะไรครับ ขายอะไรหรือมันเป็นของผมนะ อะไรของผม
ตีนไก่ค่ะ
ที่ผมขายอะไร
กินก่อนครับ
อะไร
ขันนู่นตากชุดช่วยแย่ง
โอ้แต่ของแท้แล้ว
แย่งอยู่
ของอะไรเนี่ยผม
รถบ่ได้หรือ
ของผมมีอะไรอยู่น้ำร้านไง
กันนั่นละ
เรื่องยังตัวว่า
อืม
เปลี่ยนหลอดไปเดียวหลอดละ20 บาทหลอดไป100เลยนะเพราะว่ามันโผล่ ทำด่า ครับไม่โผล่เลย ที่เราเนี่ยไม่ว่าจะไป
เนี่ย
ครับมันเป็นของ
มันแต่แพงเสร็จ
ของศูนย์นะครับขนาดนะเขา
แต่ของศูนย์อยู่ แต่ของปลอมใหม่ที่มันใหญ่เลยนะหาไว้
บ่ แต่ผมเป็นของแท้หมดละมันติดใจผมเอาแบบ ทำไทยเดียวกันนะผมบอก
อ๋อก็จะถามว่า
ว่าเอาผมเอาอย่างนี้ผมเอาตะขา
สิเปลี่ยนอันนี้นะ
เรื่องขาเรียบ ขาเรียบก็ไปบ้าน
อืม
ร้อย
ขาเรียบ
อร่อยค่ะ
ร้านไฟแต่เราดังอยู่นะร้านไฟแต่
ผมมองว่าอะไร
มันมีเป็นจังก็ท่านจะเล่นเนี่ย ร้านไฟแต่อยู่
มันนี่หมองก็ต้องบอกไว้ใจยังแพงอยู่ แต่เสื้อผ้าที่เราขาย 450 นี่เงินถึงแล้วนี่
บาทที่มัน 300
มันใช้ยางเราขายผมนะ เป็นละ 200 300 เออ 300
งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ